ศึกดาวรุ่งทีวีสีเจ็ด แปดกุมภาพันธ์ซ้ายมือจักรเพชรเกียรติชัยยงขวามือตะคร้อเล็กเดชรัตน์พิกัดหนึ่งร้อยสิบปอนด์ กางเกงสีน้ำเงินครับตะคร้อเล็กเดชรัตน์นะครับ คนนี้นี่จักรเพชรเกียรติชัยยงตะคร้อเล็กนี่กลับมาชกมวยไทยอีกครั้งหนึ่งหลังจากไปชกมวยสากลถึงแปดเดือนนะครับ น้องชายของชาติชายน้อยชาวไร่อ้อยนี่คือมวยพันดุเตะล่างต่อยบน อาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อครับเทรนเนอร์และหัวหน้าคณะของกางเกงน้ำเงินยกที่หนึ่งและสองรวมกัน ขึ้นมาผู้ชมเสมอตะคร้อเล็กครับแม้ว่าจะหยุดมวยไทยไปถึงแปดเดือนนะครับแต่ว่าแหมชื่อเสียงหัวจิตหัวใจนี่แฟนมวยเชื่อถือ จักรเพชรนี่รุ่งขึ้นมานี่พี่ชายของตะคร้อเล็กครับชาติชายน้อยชาวไร่อ้อย มวยดุเหมือนกันแล้วก็สไตล์เดียวกันเลยครับอืมวางแข้งซ้ายแน่นๆไปทีหนึ่ง ถีบซะอีกทีหนึ่งตะคร้อเล็กเดินจั่วหมัด จักรเพชรในมวยจากสุวรรณภูมิร้อยเอ็ดนะครับตะคร้อเล็กในมวยบัวใหญ่โคราช ตะคร้อเล็กเจาะล่างโดนแข้งบนนี่ครับเน้นเจาะยางโอ้โหไม่ใช่ธรรมดาครับไม่ได้หวั่นเกรงชื่อเสียงของตะคร้อเล็กเลย อาจารย์สุรัตน์ป้องปากตะโกนเชียร์ อย่างขยกที่สองแล้ว มาชกแน่นเลยนะครับนี่เป็นโอ้โหอัปคัตสวยครับอือหือมึนเลยครับ โอ้โหเจอมวยหมัดและมวยสากลอาชีพด้วยครับจักรเพชรไม่กลัวเลย นี่เป็นนี่ฝรั่งนะครับมาชมมวยไทย นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่จักรเพชรได้ออกรายการยอดมวยวางแข้งอีกแล้ว มาแข้งซ้ายนี่เข้าล็อกเลยครับหน้าต้นแขนขวาหมัดขวาของตะคร้อเล็กออกลำบากแล้วครับไถนาโยนก็เชือกแทง ชกมวยใช้ได้ครับ ลีลาถีบสักทีหนึ่งยิงหมัดฟันศอกดักอือเกือบไปแล้วบวกหมัดอีกแล้ว ตะคร้อเล็กนี่ปีนี้ยี่สิบสองนะครับจักรเพชรยี่สิบ โอ้ยบวกแข้งกัน ตะคร้อเล็กลำบากเหมือนกันครับเพราะว่าดูท่าทางจักรเพชรไม่ได้หวาดหวั่นเลยนะครับ หนีนี่ไม่หนีน่าเกลียดครับหนีดูจังหวะดูเลยว่า ผ่อนเป็นบี้เป็นแทง เขี่ยข้างล่างอีกวางแข้งวางแข้งซ้ายหนักเหลือเกิน ตะคร้อเล็กเดิน จิ้มหมัดดูดูสิครับบวกหมัดแบบไม่กลัวหมัด วางแข้งขวาแน่นเหมือนกันโดนเจาะล่างว้างหืม มาเตะด้วยแข้งนี่สะท้านเลยนะครับ ตะคร้อเล็กนี่ถือว่าเป็นผู้พิชิตความเจ็บปวดคนหนึ่งครับเหมือนพี่ชายไม่มีผิดวางแข้ง สาดแข้งซ้ายนี่แรงมาก เหน็บนิ่มๆทีหนึ่งยังหาเหลี่ยมกันอยู่ดันออกไป แหมพยายามจะเจาะยาง แหมมีมวยมีแววเลยนะครับ ขณะเจอตะคร้อเล็กนี่ไม่มีแววตาหวาดหวั่นเลยไถนาอีกแล้วครับไถนาอีกแล้วไถนาเข้าเชือกโยนเข่าอีกแล้ว แทงเข่าอีกทีหนึ่ง แม่แข้งซ้ายของ จักรเพชรนี่ไม่ใช่ธรรมดาครับ หน้าแต่ละทีเน้นเหลือเกิน ขยับขยับทำท่าหลอกโอ้โหดูครับแข้งซ้ายแทงอีกทีหนึ่งเตะซ้ายแทงซ้าย ดูครับตะคร้อเล็กได้เฉยจริงๆเขี่ยขาหน้าอีกทีหนึ่ง มีหลายอย่างนะครับ มวยฉลาดใช้ได้เลยครับฮุกวางแข้ง โอ้ยจิ้มหมัด สามเม็ดสามดอกนี่แรงๆหมดยกที่สอง โอ้โหหมดยกสองนี่ไปสองหนึ่งครับ พยายามกราดล่ามกันดูครับเตะด้วยแข้งครับ เราเตะเน้นโคนขามาเป็นชุดครับเล่นลูกต่อเนื่องให้กรรมการเห็นจะจะไปเลย มวยที่มีลูกต่อเนื่องอย่างนี้ครับเข้าตากรรมการดีเหลือเกินงัดอัปเปอร์คัตลูกนี้ครับ แล้วก็จะขึ้นบน หมดยกที่สองครับ กางเกงสีบานเย็นนะครับจักรเพชรได้เปรียบสองหนึ่งแล้ว จักรเพชรอายุยี่สิบนะครับแต่ว่าชกมวยมาถึงสิบเอ็ดปีตะคร้อเล็กอายุยี่สิบสองชกมวยมาถึงสิบสามปี ทั้งคู่เริ่มชกมวยเมื่ออายุเก้าขวบครับมาดูจักรเพชรครับตอดไปเรื่อยครับล่างบนล่างบน ตะคร้อเล็กก็ตีหน้ายักษ์เดินเข้าหาครับโดนไม่ว่าเดี๋ยวผมไม่มั่ง หวางแข้ง อาจารย์สุรัตน์ก็ป้องปากตะโกนสอนลูกศิษย์กางเกงน้ำเงินครับ ฮุก ติดแล้วแทงเลยครับชกมีผ่อนด้วยครับ ตะคร้อเล็กเดิน เหน็บนิ่มๆเหน็บนิ่มๆ ยิงหมัดแทงแม่ถอยแล้วแทงครับ ตะคร้อเล็กพยายามจะดันศีรษะออกไป จิ้มหมัดทีหนึ่งเต็มปากเหมือนกันแต่ปลายหมัด โอ้โห ตะคร้อเล็กนี่โดนก็โดนไปนะครับแกจะบวกสู้ วางแข้ง คืนแข้งถีบคืนแข้งเหมือนกัน หัวใจต้องแน่นนะครับเจอกับตะคร้อเล็กนี่เพราะว่าแกโดนแล้วแกเฉยครับเอาแล้วครับเตะขวาต่อยขวาโดนไถในแทงเข่า แมบ เอาแล้วครับ <laughs> ยกบังเลยเตะขวาแต่ตัวเองล้มด้วย ชำเลืองดูพี่เลี้ยงสักนิดหนึ่ง วางแข้ง กวาดล่างแล้วครับยิงหมัดเอาแล้วครับถ้าทางจักรเพชรหมดแรงแต่ว่าใจยังสู้ครับทำเป็นลอยหน้าลอยตาล่อหลอกแบบไม่หวาดหวั่น วางแข้งทีหนึ่งสวยหมดยกที่สามเอาแล้วครับตะคร้อเล็กชูกำปั้นชักมาแล้วครับ วางแข้ง กวาดล่างไม่ถนัด ฮุกยิง แม่ทำหน้าตาล่อหลอกแบบไม่หวาดหวั่นเตะปลายเท้า วางแข้งไม่เข้า ทีบ แม่โดดเตะทั้งตัวเลยครับ วางแข้งกวาดล่างครับตรงนี้แม่คว้าเชือกไว้ได้เกือบแล้วโดนจิ้มหมัดลูกนี้ครับ หมดยกที่สามครับพลิกกลับครับ เป็นตะคร้อเล็กได้เปรียบนะครับห้าสี่ผู้ชมเชื่อเรื่องหัวใจแล้วก็น้ำอดน้ำทนครับ แล้วก็ ยกที่สามนั้นถ้าทางจักรเพชรเนี่ยโหยๆไปนะครับ สงสัยว่าจะเร่งหนึ่งสองมากไปยกสามชักหมด ดันดันวางแข้งขวา เน็บไม่ถนัดเอาละครับใช้ศอกดันคอ ดันคอแล้วแทงฟันศอกระยะประชิดด้วย เอาแล้วก็จะล็อกเอวไม่ได้ครับยิงหมัดแทงสู้แทงกันแล้ว ตั้งกำแพงหน้าครับจักรเพชร แทง แทงอีกจิ้มหมัดเอาแล้วครับยืนแลกกันแล้วครับ ยิงหมัด ตะคร้อเล็ก แทงโดนปิดจมูกปิดจมูกแม่หายใจลำบาก จิ้มหมัด อือหือ เอาแล้วครับแม่มวยคู่นี้ถึงอาวุธเลยครับ แทง แม่ตะคร้อเล็กโอ้โหแทงได้เนื้อครับสองดอก แทง ปิดจมูกกันไว้โอ้โหดูครับปิดจมูกนี่หายใจลำบากเลยนะครับ กวาดข้างล่าง จะล็อกเอวได้ไหมพลิกล้มซะเลยครับพี่แหยมรับไว้ พี่แหยมนี่เก่งกีฬาหลายอย่างนะครับรักบี้ฟุตบอลสารพัดแล้วครับ กวาดก็ละแหมไม่ถนัดแทงไม่โดนจะยิงหมัดไม่ได้ครับ แหมถ้าหมดต่อหมดนี่ตะคร้อเล็กนี่แกหัวใจแกดีกว่านะครับเอาแล้วครับเตะอีกทีหนึ่ง เดินช้าๆเข้าไปหาแต่ว่าแววตานี่เหี้ยมหาญมากครับวางแข้งขวา ว้าโอ้ยดอกนี้เต็มชายโครงหยุดเลยครับสองดอกพยายามจะคืนเหมือนกัน เกรงแนบเนื้อแล้วครับตะคร้อเล็ก ฟันศอก ปิดจมูกกันเงื้อกันแหมช้าหน่อยครับเพราะว่าแรงชักน้อยแล้วเตะไม่โดนโดนแล้วแหมไม่โดนเหมือนกัน แทงตะคร้อเล็กนี่หมดแต่ว่าเดินตีหน้ายักษ์ขู่ครับ ตั้งกำแพงหน้าไว้วางแข้ง แหมคืนแข้งชักช้าซะแล้วจักรเพชร โดนเน็บ แต่งตัวช้าแล้วโอ้โหโดนอีกแล้ว โอ้โห ช้าเลยครับนี่ครับพอยกสี่แล้วนี่ พลิก แม่จะงัดให้ล้ม หนีบเชือกเอาไว้นะครับกรรมการงัดเชือกอย่าหนีบตบหมัด กรรมการแยกแล้วคงจะเตือนแล้วครับเพราะว่าหนีบเชือก นี่ครับกรรมการพี่แหยมเตือนแล้วว่าอย่าหนีบเชือกอย่าจับเชือกผิดกฎกติกามารยาทโอนแข้ง แทงอือโอ้โหถอดหัวเลยก็อือ ยกนี้โอ้ยฟันศอก ชักไม่ดิจักรเพชรสบตาพี่เลี้ยงเลยครับระโหยครับ ตาชักลอยแล้วครับฟันศอกเอาคืนแล้วครับยกสองคุณทำผมแรงเหลือเกินยกสี่ผมต้องเอาคุณแล้วยกนี้เขตของผมแล้วสี่ห้านี่ของตะคร้อเล็กเขาเลยครับ หมดยกไปเลยครับอือหือ สามสิบหนึ่งครับ โอ้โห ดูครับ จักรเพชรไม่ออมแรงครับหนึ่งสองเร่งมากไป ยกนี้นี่โดนเยอะเลยครับ คืนแข้งก็ไม่เข้า หนีบคอครับแหยมตบอย่าจับเชือกแล้วแทงลูกนี้ครับชุดใหญ่ๆอือหือต้องถอดหัวดิเสียบุคลิกมวยครับอือโดนแข้งอีก สามสิบถึงสี่สิบหนึ่งครับนี่ครับสามสิบถึงสี่สิบหนึ่งครับกางเกงน้ำเงินได้เปรียบ ที่ว่าได้เปรียบมากมายขนาดนี้เพราะว่ายกห้านี่เป็นแดนของกางเกงน้ำเงินครับครับ เอาครับตะคอเล็กถอยเลยครับเพราะว่าเป็นต่อมากมาย ท่านผู้ชมอย่ากระพริบตาครับมวยคู่นี้เกิดอะไรขึ้นครับ นี่คือคู่มวยที่เกิดการเหลือเชื่อขึ้นนะครับอะไรเกิดขึ้นโอ้ยโดนขวา อัปคัตอัปคัต อัปคัตอัปคัตอัปคัตโอ้โหโดนทั้งนั้นเลยครับ ตะคอเล็กพิงขาเชือกโดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้ว เมาแล้วครับเมาแล้วโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวโดนทุกหมัดทุกเม็ดโอ้ยไม่ไหวครับโอ้ย ไปไม่ไปพิงเชือกถอยออกมากรรมการสับมือชกได้โอ้โหดูครับจักรเพชรมาเป็นชุดตะคอเล็กโอ้ยพิงเชือกกรรมการแยกนับ ดูสิครับเป็นไปได้ยังไงครับกรรมการนับเจ็ดแปดเก้าสิบเลยครับ โอ้โหยังเบลออยู่เลยนะครับ โอ้โหพลิกล็อกครั้งมโหฬารนะครับสี่สิบหนึ่งครับแล้วชนะน็อกในยกสุดท้าย เป็นการพลิกล็อกครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบปีสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดครับ โอ้โหยังมึนอยู่เลยครับ เป็นไปได้ยังไงดูภาพช้าครับ ยังไม่เข้าครับดูขวาครับลูกนี้ครับเต็มเต็มแล้วมึนลูกนี้ครับ อัปคัตยังไม่เข้า ยังไม่เข้า นี่เข้าแล้วหนึ่งสองสาม สี่โอ้โห ไม่เข้าไม่เข้า ไม่ยังไม่เข้าครับห้า หก เจ็ด โอ้โหเยอะเหลือเกิน ยังไม่เข้าแปดเก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสาม สิบสี่สิบห้า สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ไม่โดน โอ้โหยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ ยี่สิบสอง ยี่สิบสามไม่โดนยี่สิบสามไม่โดนยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกพี่แหยมแยกเลยครับแล้วก็น็อกเอาท์ โอ้โห ดูสิครับเหลือเชื่อครับหันไปดูพี่เลี้ยงแต่ว่าตัวเองมึนเหลือเกินแล้ว